เลือกเตาสเต็กอย่างไรให้เหมาะกับการใช้งานและคุ้มค่ากับคุณ สวัสดีค่ะ พบกับ SGE ไทยนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังเลือกซื้อมองหาเตาย่างสเต็กอยู่ วันนี้ที่ SGE มีคำตอบให้คุณค่ะ สำหรับเตาย่างสเต็กของ SGE ไทยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบไฟฟ้าและก็แบบแก๊ส ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าหรือแบบแก๊สนะคะ โครงสร้างของตัวเครื่องเขาเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลูกค้าที่จะนำเตาย่างสเต็กไปใช้ในตลาดนัด food truck อย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เตาย่างสเต็กเป็นแบบแก๊สค่ะ เพราะใช้งานง่ายประหยัดพลังงาน ไม่ต้องใช้ปลั๊กต่อสาย เพียงมีแก๊สปิกนิกก็ใช้ได้หมดเลยค่ะสำหรับเตาย่างสเต็กแบบไฟฟ้านะคะ ก็จะนิยมใช้กับลูกค้าบางท่านนะคะ ที่ต้องการจะไปใช้ในห้าง หรือว่าออกบูธในปั๊มน้ำมันแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีข้อจำกัดในการห้ามใช้แบบถังแก๊ส ก็จะมีระบบเสียบปลั๊กใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ คือการเลือกหน้าเตาสเต็กในแบบต่างๆ ค่ะ ในส่วนของ SGE ไทยนะคะ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ 1 ก็จะเป็นเตาย่างสเต็กในแบบหน้าเรียบนะคะ แบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับการทอด ผัด สปาเกตตี้หรือแบบเส้นต่างๆ ค่ะ ในรุ่นของเตาย่างสเต็กแบบหน้าเรียบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นด้วยกันค่ะ 1 จะเป็นในรุ่นของ GD นะคะ หน้าเตาจะเป็นโลหะแบบผสมค่ะ มีให้เลือกด้วยกัน 2 ขนาดนะคะ ก็จะเป็นหน้ากว้าง 55 และหน้ากว้าง 73 ค่ะ มีให้เลือกทั้งระบบแก๊สและระบบไฟฟ้า หน้าเตาหนา 5 มิล ทนทาน และที่ตื่นเต้นสุดๆนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่น Enamel นะคะ เป็นเจ้าแรกในไทย หน้าเรียบมีการเคลือบพื้นผิวหน้าเตาทำให้อาหารไม่ติดเตาทำความสะอาดได้ง่าย เช็ดล้างรวดเร็วไม่เป็นอันตรายต่ออาหาร เพิ่มอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น มีให้เลือกทั้งรุ่นไฟฟ้าขนาดหน้าเตากว้าง 77 เซนติเมตร และแบบแก๊สขนาดหน้ากว้างของเตา 60 และ 78 เซนติเมตร แบบที่ 2 นะคะ จะเป็นหน้าเตาแบบผสมค่ะ จะมีทั้งหน้าเรียบและแบบหยักลอนนะคะ เรียกได้ว่าจะเป็นแบบ 2 in 1 เหมาะสำหรับอาหารปิ้งย่างทำการใช้งานได้หลากหลายทำได้หลายเมนูใน 1 เตา มีให้เลือกทั้งแบบไฟฟ้าและแบบแก๊ส ขนาดหน้ากว้างเตากว้าง 73 เซนติเมตร ซึ่งในส่วนของหัวเตาย่างสเต็กทุกรุ่นของ SGE ไทยนะคะ เตา 2 หัวคู่แยกระบบเปิดปิดได้ทั้งซ้ายและขวาทำให้บริเวณเตาจะมีพื้นที่บางส่วนที่สามารถพักอาหารได้ ระบบเปิดปิดนะคะ จะเป็นระบบ spark magneto ค่ะ ซึ่งทำให้สะดวกต่อการใช้งานไม่ต้องใช้ปืนยิงให้ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ทาง SGE ก็จะมีเตาแบบเดี่ยวนะคะ ขายแยกให้ด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของระบบการทำความร้อน ในระบบไฟฟ้าและแบบแก๊สกันนะคะ การทำความร้อนของระบบแก๊สนะคะ ด้านในจะเป็นรูปตัว H ทำให้การกระจายความร้อนได้ไวและทั่วถึงค่ะ ส่วนระบบไฟฟ้านะคะ จะเป็นแบบฮีเตอร์ขดอยู่ด้านใน ตัวฮีเตอร์ของเราจะมีขนาดใหญ่กว่าฮีเตอร์ทั่วไปค่ะทำให้การทำความร้อนนั้นได้ดีกว่า โดยระบบไฟฟ้าจะมีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 120 โวลต์ มาพร้อมกับถาดเทน้ำมันที่มีความกว้างและลึกทำให้เราไม่ต้องถ่ายน้ำมันออกบ่อยๆ ค่ะ และนี่คือเตาย่างสเต็ก SGE ที่ควรค่าแก่การลงทุน เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เตาย่างสเต็กมีด้วยกัน 3 รุ่น แบบที่ 1 นะคะจะเป็นแบบเรียบรุ่นโลหะผสม หน้ากว้าง 55 เซนติเมตรและหน้ากว้าง 73 เซนติเมตรค่ะ จะมีทั้งระบบไฟฟ้าและระบบแก๊ส แบบที่ 2 นะคะจะเป็นรุ่น enamel ประกอบไปด้วยหน้ากว้าง 60 เซนติเมตรและหน้ากว้าง 78 เซนติเมตรจะเป็นระบบแก๊สนะคะ ในส่วนของระบบไฟฟ้าจะมีหน้ากว้างยาว 77 เซนติเมตรค่ะ ข้อดีของ enamel นะคะเช็ดล้างง่ายทำความสะอาดได้ง่ายไม่ติดกระทะค่ะ แบบที่ 3 จะเป็นหน้าเรียบผสมลอน 2 in 1 ประกอบไปด้วยแบบไฟฟ้าหน้ากว้าง 73 เซนติเมตรและแบบแก๊สหน้ากว้าง 73 เซนติเมตรข้อดีของเขานะคะ รองรับได้หลากหลายเมนูเหมาะกับการย่างสเต็กค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆ ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจ อย่าลืมนึกถึงเรา SGE ไทยนะคะ